กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมบรรจงสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน 1,000 บาทถ้วนนะ 1,000 บาทถ้วนนะกับเกม Way of Qilin ของเราโอ้โหไม่ได้เล่นเกมกิเลนนานมากเลยมากเลยมากมากถึงมากที่สุดประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วมั้งมาขออนุญาตไปที่เบ็ด5 บาทก่อนเลยดีกว่านะทุกคนนะ มายังไง5 บาทของเรา จะรอดหรือจะล่วงมาดูกันนะ ผมจะปั่น5 บาทเลยดีกว่าตอนแรกคิดว่าจะปั่น3 บาทไม่หรอกเอาทุนมาเยอะอยู่จังวันนี้ แล้วยังไงอู้10ไม่มี เกมกิเลนเป็นเกมที่น่าเล่นเกมหนึ่งนะก็คือเวลาเข้าฟรีเกมใช่ไหมมันจะไม่เหมือนพวก มาจองหรืออะไรพวกเนี้ย ที่มันจะหมดแค่นั้น เวลาเข้าฟรีเกมแล้วมันจะมีตัวพิเศษมาให้เว้ยมันอาจจะเพิ่มรอบทีละ1รอบทีละ2รอบอย่างเงี้ยถ้าดวงดีนะหมายถึง อยู่ที่ดวงคุณจะดีหรือเปล่านะแต่ดวงผมโอ้ดวงกูก็ไม่ดีเหมือนกัน <laughs> ดวงผมก็ไม่ดีเหมือนกันนะโอ้โหมา เฮ้ย แล้ว10ไหมไม่มีอีก ไม่ได้เลย โอ้โหมายังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะหนุ่ม เออูไม่มี จะชอบกิเลนอยู่อย่างหนึ่งนะเวลามันไหลอ่ะ เนี่ยเห็นไหมตัวแล้วมันจะแตกมาเป็นวายอ่ะ กับบางทีเวลามันเข้าฟรีเกมนะเวลาที่รอบเพิ่มที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้แหละ แล้วมาแล้วแตกแล้วก็มาอีกแล้วก็แตกแล้วก็มาอีกโอ้โห เอ้ย บางทีเข้าฟรีเกมหนึ่งครั้งอาจจะได้20รอบก็ได้ ถ้าดวงดีมันเพิ่มมาให้เรื่อยๆไง แต่จังหวะนี้ดวงผมน่าจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอมาแล้วอะไรเคมาไหลเป็นวายมังกรโอ้ยดู ขาดแค่ช่องแรกเมื่อกี้เสียดาย เฮ้ยวายมาเออยังไหลอยู่ยังไง หมดแค่นั้นหวานไม่ต่อ โอ้โห เจ เจมาอย่างนี้ไหลอะไร เฮ้ยวายมาพอหนุ่ม โอ้วายมาแต่ไม่ไหล โอ้โหเสียดายอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยรางวัลเมกะเฉยเลย โอ้โหบทจะมาก็มาแบบนี้ เอ้ยมาอย่าไปยอมเขาอย่าไปยอมเขา มาอีกที พรุ่งนี้อาจจะได้เปลี่ยนเกมใหม่เพราะว่ากิเลนน่าจะไม่เข้ากับผมเท่าไหร่ กิเลนลูกรัก เคยเป็นลูกรักแต่เมื่อก่อนเล่นบ่อยมากนะกิเลนเนี่ยต้องเล่นตอนเช้าๆนะ เล่นเช้าๆแบบเช้ามากๆเลย ถ้าจะเล่นนะแบบที่เคยเล่นอ่ะส่วนตัวผมนะที่เล่นนะผู้อื่นอาจจะเล่นได้เวลาไหนไม่รู้แต่อู้ดู เฮ้ย ดูอ่ะดูดิขนาดมีวายนะอู้วายก็อยู่ผิดช่อง โอ้โห พูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้ คนอื่นอาจจะเล่นตอนเย็นตอนเที่ยงได้นะบางคนก็เล่นตอนเช้าได้แต่ผมต้องเล่นตอนเช้าเท่านั้นนะถึงจะได้ ดวงมันมาตอนเช้าหรือยังไงก็ไม่รู้เกมกิเลนเนี่ย เกมอื่นอาจจะมีเล่นตอนกลางคืนได้เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ค่อยเล่นหรอกตอนกลางคืน แล้วเอ้ย ยัง มีอีกไหม เอ้ยโอ้โหมีอีกไหมล่ะ เฮ้ย หมดจะมานมาแบบนี้ไง มา2 2 3 1โอ้หมุนทั้งหมดเลยว่ะ12หมุน มา12หมุนของเราจะเป็นยังไงรอบแรกวายมาอย่างนี้แล้วยังไง10ช่องแรกไม่มี และโอ้ยยัง10ช่องแรกยังมีให้ลุ้นเอ้ยทำไมรู้สึกช้าๆโอ้โห ยังคิว มีไหม มีไหมเจมามีไหมมีอีกหรือเปล่ายังไง โอ้ไม่ไหลยังไหลอยู่ เฮ้ย ยัง เฮ้ยโอ้โหตัวเห็นไหมไอ้แวบๆเมื่อกี้ตัวเพิ่มรอบมันอะโอ้โหวิ่งผ่านฉลุยเลย โอ้ไม่ได้สักตัว ไม่ได้สักตัว เฮ้ย เฮ้ยถุงโอ้โหเฮ้ยยังมีลุ้นอยู่ถุงกอถุงเลยมึงช่องแรก เฮ้ยเรียบร้อยมาตามนัด ไหลอะไรอีกไหม โอ้โหไม่ไหลเลยวะ มา2รอบสุดท้าย เอ้ย2รอบสุดท้ายนึกว่าจะเกลือ นิดหน่อยก็ยังดีมารอบสุดท้าย โอ้โหเรียบร้อยเลย เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย172มาพ่อหนุ่ม แล้วโอ้ไม่ไหลว่ะ เฮ้ยเอ้ยพ่อหนุ่มมาพ่อหนุ่มมาพระเจ้าชาย ยังไงพ่อหนุ่ม ไม่มีไหลเลยว่ะ มา ไม่ค่อยอยากซื้อนะทุกเกมเลยไม่ค่อยอยากซื้อจะอยากลองซื้อดูซื้อดีไหมวะ ไม่เอาดีกว่าปั่นธรรมดานี่แหละ แล้วโอ้ยเดี๋ยวว่าจะไหลให้อีก แต่วายเมื่อกี้สวยมากเลยนะ มาพ่อหนุ่ม แล้ว10มาอย่างนี้ยังไงโอ้ช่องแรกไม่มีอะไรเลย เฮ้ยดู scatter มาทีละ2แล้ว เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยทำไมมันกระตุกอย่างนั้นวะ ทรงเหมือนจะค้างเลยอะเมื่อกี้เป็นกันเน็ตผมหรือเปล่าวะขออนุญาตดูเน็ตแป๊บนึง ว่าเน็ตก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่หว่า ไฟขึ้นอยู่นี่หว่าอะไรวะ โอ้โห มายังไงเคจังหวะนี้แล้วยังไง10ช่อง3เจช่องแรกกับ10ช่อง3มาอย่างนี้เรื่องไงเฮ้ยอีกหนึ่ง เฮ้ย ขอเลยโอ้โหหมด โอ้โหอะไรวะ โอ้โห โอ้โหดู ไม่ได้นึกว่าจะได้ ไหลไปพ่อหนุ่ม มาพ่อหนุ่มมาเจมาเป็นวายอย่างนี้ไหลอะไรเรียบร้อยแล้วโอ้โหไม่มี เฮ้ย เฮ้ยอีกหนึ่ง เดี๋ยว โอ้โหไม่มีลุ้นเลยว่ะอะไรวะ โอ้โหสภาพ หมาวายอย่างนี้ไหลเคไปหนึ่งทีแล้วไหล เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยัง ขอเถอะเยอะๆขนาดนี้น่ะ เฮ้ยเรียบร้อยโอ้โห มาเลยมาพ่อหนุ่มมา เท่าไหร่โอ้ยหมุนทั้งหมดเลยว่ะ เท่าไหร่เนี่ยโอ้ย13หมุน มาถึงวัยรุ่นมานี่ไงบวกมาอีกหนึ่งรอบไป มีอีกไหม เฮ้ยมาแล้วไหลหรือเปล่าโอ้โหไม่มีว่ะ เฮ้ยอย่าบอกว่าจะเกลือนะ โอ้โห ใจร้ายเกินเกลือน่ะ มาพ่อหนุ่ม มาพ่อยอดชายยังไง โอ้ไม่ไหล แล้ว เฮ้ย เฮ้ยเกินไปเกลือน่ะเกินไป เกินไปพ่อหนุ่มเกินไป โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ยังมาเฉยเลยนะ มาสองรอบสุดท้าย มา แล้วรอบสุดท้ายยังไงพ่อหนุ่ม ไหลหรือเปล่ามีหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหไม่มีอะไรเลย โอ้โห มารวมเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห204 บาท โอ้โหมาขออนุญาตขยับไปที่เบส30ดีกว่าผมว่า จะรอดหรือจะร่วงนะเบส30นะ ดูทรงแล้วผมว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ไม่น่ารอดว่ะขอ20ดีกว่า30ไม่ไหว เฮ้ยโอ้โห scatter มา3ตัวเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ยมาพ่อหนุ่มมา โอ้ ไม่เข้าเลยอ่ะดู จะหมดแล้วนะเหลืออยู่400แล้วนะ พ่อยอดชาย เอ้ย10หมาอย่างนี้ไหลไปมีอีกไหมโอ้ เฮ้ย เจมาแล้วยังไงไหลไปวายมาอย่างนี้ไหลไปอีกหนึ่งทีแล้วไหลคิวเฮ้ยยังเอาให้หมด เอาให้หมดเอาให้สุด โอ้วายอยู่ไกลเกินแต่ยังถึงอยู่ เฮ้ย scatter อีก2ตัว ไม่ได้ มาอย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมดนะพ่อหนุ่มนะ เอาอย่าเพิ่งหมดนะพ่อหนุ่มนะจังหวะนี้อะไรไหลวายโอ้โห หมาดิพ่อหนุ่มมายังไงมีอีกไหม เอ้ยโอ้โห โอ้ยเกือบหมดเมื่อกี้ ยังขึ้นมานิดหนึ่ง เฮ้ยหมาพ่อหนุ่มยังไง ไหลมาพ่อหนุ่มยังไงวายคู่อย่างงี้โอ้ยเอาอย่างนั้นด้วย ให้มันได้ไหลบ้างเถอะ โอ้โห แล้วก็กลับมาเกลือเหมือนเดิม สภาพ เฮ้ยใครบอกว่าเกลือเรามา ยังไงพ่อหนุ่มยังไง พ่อหนุ่มยังมีลุ้นอยู่ ขอ10เลยช่อง2นะ โอ้คิว ขยับไปอีกช่องหนึ่งก็ได้นะคิวนะโอ้โห10ช่อง2ก็ไม่ได้อะไรวะ แล้วโอ้โหไม่ไหลเลย ยังมีอยู่ วายมาโอ้ย เอา โอ้โห เฉยเลยว่ะโอ้โห592มา โอ้โหขึ้นมา900สภาพเหลืออยู่300เมื่อกี้นะ เกือบจะหมดแล้วนะเมื่อกี้นะ ยังไงพ่อหนุ่ม ยังไง ยังไงพ่อยอดชายโอ้โหยัง เฮ้ย เฮ้ยอย่าเกลือนะพ่อหนุ่มนะ โอ้โหมาแล้วโอ้ไม่ไหลเลยว่ะ อะไรวะ มาพ่อยอดชายจังหวะนี้ยังไงหมา10ไหลวายคู่อย่างนี้ยังไงพ่อยอดชายแล้วไหลอะไรอีกหรือเปล่า โอ้ยถุงไม่มีขาดแค่ช่อง2โอ้โห ยังมาคิวมาแล้ว ไหลไป ไหลไปมีอีกไหมมีอีกไหมมามีอีกไหม โอ้โห ให้มันไหลบ้างเถอะ นี่พ่อยอดชาย มายังไงมายังไงพ่อหนุ่ม มายังไงพ่อหนุ่มยังไงพ่อยอดชาย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเลย200แล้วนะ เฮ้ย มาโอ้โหดูเฮ้ยยัง ลุ้นอยู่ขออีก2ตัวเลยขออีก2ตัวเลย scatter มีหรือเปล่า เฮ้ยยังเฮ้ยมาแล้วตัวหนึ่งขออีกตัว เฮ้ย โอ้ยังโอ้โหนึกว่าจะหมดแล้ว โอ้ทำไมมันช้าจังวะ เฮ้ยเรียบร้อยโอ้โห มาเฉยเลยวะ เท่าไหร่เนี่ยกี่รอบวะเนี่ย โอ้ย9รอบเหรอ เฮ้ยโอ้โห8รอบกับอีก2คูณ มาอีก1รอบมา ยังไงรอบนี้ไม่เกลือแล้ว10ช่อง3มาตามนัดแล้วได้อีก1รอบอ่ะเฮ้ย ยังมีอีกยังไม่หมด เจเอ้ยยังคิวโอ้โหมา มีอีกหรือเปล่าวายมาอย่างนี้มีอีกหรือเปล่าโอ้โห โอ้โหมา เลยเรียบร้อยเฮ้ย โอ้โห โอ้1,400เลยเหรอ เอ้ยเพิ่มอีกตั้ง2รอบ โอ้โห มายังไงไหลถุงไปหนึ่งที แล้ว ไม่มี มา เถอะพ่อหนุ่มมา หวายมาเถอะพ่อหนุ่มมาอย่างนี้โอ้โห300เอ้ยเคไหลไปพ่อหนุ่ม เป็นวายแล้วไหล10ไปหนึ่งทีโอ้ยเพิ่มมาอีกหนึ่งรอบ เฮ้ยยัง โอ้ยเฮียคูณ23เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย หมุนไปพ่อหนุ่มหมุนไปพ่อหนุ่มหมุนไปเอาขึ้นไปพ่อหนุ่มขึ้นไปโอ้โห super mega โอ้โห เชี่ย1,800เฮ้ยเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ยเหลืออีก5รอบ บวกอันนี้เป็น6รอบโอ้โหมา พ่อหนุ่มมา โอ้ยอย่าเกลือดิหนุ่ม อย่าเกลือดิพ่อหนุ่มมาจังหวะนี้ยังไง25แล้วคูณ25แล้ว4รอบ เฮ้ย เฮ้ยอย่าเกลือดิพ่อหนุ่ม อย่าเกลือดิพ่อหนุ่ม มาจังหวะนี้ยังไง มีไหมโอ้ยยังยังมีอยู่ยังมีอยู่เฮ้ย600โอ้โห เชี่ย รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายไม่ท้ายสุดหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่าขออีกหนึ่งรอบที่ตกลงมาเฮ้ย10ยัง เค โอ้โหไม่ใช่เค เคช่อง3น่าจะมา โอ้โห เฮีย5,000โอ้เกือบจะหมดตัวแล้วนะเมื่อกี้นะ โอ้โหพระเจ้าชาย โอ้เฮียยังเดือด เฮ้ย โอ้โห พอดีกว่าทุกคน หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม